สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา กลุ่มสาระการงานอาชีพ ดำเนินการสอนโดย นายสกลนาเครือ ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โรงเรียนระยองวิทยาคม หัวข้อเรื่อง ออกแบบแสงเทียมด้วยระบบปฏิบัติการเทคโนโลยี IoT จุดประสงค์การเรียนรู้ รู้จักระบบสมองกลฝังตัว เรียนรู้สเปกตรัมแสงเพื่อการเพาะปลูกไมโครกรีน พัฒนาทักษะวางแผนและแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ สามารถออกแบบการให้แสงและกล่องปลูกไมโครกรีน ระบบสมองกลฝังตัว คือระบบประมวลผลที่ใช้ชิปหรือไมโครโปรเซสเซอร์ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ เป็นระบบคอมพิวเตอร์ขนาดจิ๋วที่ฝังไว้ในอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า และเครื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ และถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายในยุคปัจจุบัน ทั้งในยานพาหนะ เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในครัวเรือนและสำนักงาน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เทคโนโลยีด้านการสื่อสาร รวมถึงเทคโนโลยีทางด้านการเกษตรสมัยใหม่อีกด้วย ระบบสมองกลฝังตัวมีองค์ประกอบที่สำคัญทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ คล้ายระบบคอมพิวเตอร์โดยทั่วไปประกอบด้วย 1. ส่วนนำข้อมูล 2. ส่วนประมวลผลข้อมูล 3. ส่วนแสดงผล ตัวอย่างอุปกรณ์รับเข้า Input เซ็นเซอร์วัดความชื้นในดิน ใช้สำหรับวัดความชื้นในดิน หรือใช้เป็นเซ็นเซอร์น้ำ สามารถต่อใช้งานกับไมโครคอนโทรลเลอร์ โดยใช้อนาล็อกอินพุตอ่านค่าความชื้น ตัวอย่างอุปกรณ์ส่งออก Output ไฟรางเล็ก หรือ ไฟโมดูล LED 12 โวลต์กันน้ำ เป็นหลอดไฟ LED ขนาดเล็กที่ใช้ไฟเลี้ยง 12 โวลต์ พัดลม 12 โวลต์ พัดลมขนาดเล็กที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ที่ใช้ไฟเลี้ยงขนาด 12 โวลต์ ตัวอย่างบอร์ดควบคุม กล่องควบคุม กล่องควบคุมประกอบด้วยบอร์ด Kidbright และแผงควบคุมเสริมการทำงานของบอร์ด พร้อมกล่องครอบ ตัวอย่างอุปกรณ์เสริม สาย USB ใช้สำหรับอัปโหลดโปรแกรมจากเครื่องคอมพิวเตอร์ไปยังบอร์ด อะแดปเตอร์ 12 โวลต์ เป็นอุปกรณ์สำหรับแปลงไฟกระแสสลับไปเป็นกระแสตรง 12 โวลต์ เพื่อจ่ายไฟให้กับกล่องควบคุม บอร์ดสมองกลฝังตัว Kidbright เป็นบอร์ดส่งเสริมการเรียนรู้พื้นฐานของการเขียนโค้ดหรือการเขียนโปรแกรม บอร์ด Kidbright นี้ได้รับการออกแบบโดยทีมวิจัยและพัฒนาของ เนคเทค และสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช ให้เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่ต้องการเรียนรู้และการทำงาน การเขียนโปรแกรม สำหรับอุปกรณ์สมองกลฝังตัวและอุปกรณ์เซ็นเซอร์ตรวจจับพื้นฐาน หน่วยวัดแสงที่เทียบกับเซลล์รับแสงของมนุษย์ ในการปลูกพืชจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนหน่วยวัดไปตามเซลล์รับแสงของพืช ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เรียกว่า ค่า PPFD หรือความหนาแน่นของโฟตอนที่พืชใช้ในการสังเคราะห์แสง หน่วยที่ได้จะเป็นไมโครโมลต่อตารางเมตรต่อวินาที แสงจาก LED LED สีแดง มีค่า PPFD ที่ 77 ไมโครโมลต่อตารางเมตรต่อวินาที ในขณะที่แสงจาก LED สีน้ำเงิน มีค่า PPFD ได้ถึง 115 ไมโครโมลต่อตารางเมตรต่อวินาที แสดงถึงการที่พืชมองเห็นแสงสีน้ำเงินได้ดีกว่าแสงสีแดงนั่นเอง จากการทดลองโดยใช้เครื่องวัดแสง จากระยะห่างระหว่าง LED กับไมโครกรีน 20 เซนติเมตร LED สีแดง 5 โมดูลที่ระยะ 20 เซนติเมตร มีค่า PPFD ประมาณ 9 ไมโครโมลต่อตารางเมตรต่อวินาที LED สีน้ำเงิน 5 โมดูลที่ระยะ 20 เซนติเมตร มีค่า PPFD ประมาณ 22 ไมโครโมลต่อตารางเมตรต่อวินาที และจากการทดลองสรุปว่าค่า PPFD ที่ 100 มีความเหมาะสมต่อการปลูกไมโครกรีน